สิบ นาทีที่จะเปลี่ยนมุมมองการเทรดของคุณไปตลอดกาล สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยากจะพาคุณย้อนกลับมามองตัวเอง และสำรวจว่าจริงๆแล้วคุณกำลังทำอะไรในตลาดนี้ การเทรดเป็นเรื่องที่ใครๆก็พูดว่ามันมีหลากหลายกลยุทธ์ ยิ่งคุณขุดลึก คุณก็ยิ่งพบเจอทฤษฎีมากมาย ตั้งแต่การใช้ indicator ที่ซับซ้อนไปจนถึงการอ่านกราฟเปล่า หลายคนมุ่งมั่นหากลยุทธ์ที่เรียกว่าดีที่สุด แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ทำให้เกิดความสับสนว่าจริงๆแล้วการเทรดมันคืออะไรกันแน่ เพราะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนกลยุทธ์หรือทฤษฎีไปมากมายแค่ไหน คุณก็ยังไม่เข้าใจว่าคำตอบแท้จริงมันคืออะไร และสิ่งที่จะช่วยให้การเทรดของคุณง่ายมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ ห้า สิ่งสำคัญในการเทรดสั้นปั้นพอร์ตให้โตเร็ว หนึ่ง เลือกระบบที่ง่ายต่อการตัดสินใจ และเมื่อเข้าเงื่อนไขต้อง take action ให้ไว ผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX ที่ออกคำสั่งรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เข้าเทรดทองได้ในราคาที่ต้องการ ด้วย spread เริ่มต้นที่ สี่ จุดในบัญชีรอ ข้อที่ สอง เลือกประเภทบัญชีให้เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณ ด้วยประเภทบัญชีที่หลากหลายในโบรกเกอร์ IUX เก็บกำไร หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ รักษาวินัยและทำซ้ำให้เป็นนิสัย ข้อที่ สาม สำหรับคนที่พอร์ตไม่ใหญ่ให้เก็บกำไรมาปั้นนอกพอร์ต ด้วยการถอนทันทีที่มีกำไร IUX นอกจากฝากขั้นต่ำที่ สิบ เหรียญแล้วยังสามารถถอนได้ตั้งแต่ สาม เหรียญขึ้นไป ใช้เวลาถอนรวดเร็วทันใจเพียง สองถึงสิบห้า นาที การถอนกำไรทันทีก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้เรามีนิสัยในการถอนมากกว่าการเติม และไม่ว่ากำไรจะมากหรือจะน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ข้อที่ สี่ ความปลอดภัยของพอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรก ทุกการเทรดต้องมี ที พี และ เอส แอล ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการใช้โบรกเกอร์ IUX การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล และยังมีใบอนุญาต เอ็ม เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ IUX ยังได้รับใบอนุญาต เอ ซิก จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และการลงทุนของออสเตรเลีย เพราะเราเทรดตลอดเวลาการช่วยเหลือจึงไม่เคยหลับไหล ด้วย chat support ไทยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพต้องรีบใช้ท่าเดียวจนชำนาญ และถ้าต้องการทำกำไรให้ง่ายกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX เรามาเริ่มจากปัญหาที่หลายๆคนเจอแบบเดียวกัน และจุดเริ่มต้นมันมาจากกรอบของความเชื่อ เมื่อคุณเทรดไปสักพัก คุณจะเริ่มหาระบบเทรดที่มี win rate สูง ฉันต้องมี win rate สูงๆ ถึงจะสำเร็จ แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า แม้คุณจะชนะมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเผชิญกับความเสียหายเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจส่งผลกระทบทำให้คุณสูญเสียพอร์ตไปได้เช่นเดียวกัน และทำให้บางท่านเปลี่ยนความคิดจากการที่จะใช้ win rate สูงๆ มาสู่ความคิดที่ว่า งั้นฉันต้องมี อาร์ อาร์ ที่สูง เช่น หนึ่งต่อสาม หรือ หนึ่งต่อสี่ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง หลายครั้งที่กราฟวิ่งไป และออเดอร์ที่คุณเปิดบวกกำไร คุณรีบปิดทำกำไร เพราะกลัวว่ากราฟจะกลับมา ส่วนเวลาขาดทุน คุณกลับทนรอให้กราฟลงไปชนถึง เอส แอล ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ยังดีที่คุณยังมีวินัยใน เอส แอล แต่ถ้าหากคุณเลื่อน เอส แอล และเพิ่มออเดอร์ คุณก็จะเจอกับหายนะในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะในตอนที่คุณเลือกทำแบบนั้น คุณได้หลุดออกจากการเทรดที่เป็นไปตามเงื่อนไขที่คุณวางไว้ หลังจากที่คุณละทิ้งเงื่อนไขที่คุณใช้ในการเทรดหรือ backtest มานาน เส้นทางการเทรดต่อจากนี้ นั่นคือการเทรด ด้วยอารมณ์ และคุณอาจจะหลงลืมไปเมื่อใช้อารมณ์เทรดแล้วได้กำไรหรือขาดทุน มาถึงจุดหนึ่งคุณจะงงในการเทรดและสับสนว่าจริงๆแล้วคุณเทรดด้วยเงื่อนไขอะไร และคุณก็จะหามันไม่เจอ เพราะมันไม่ใช่กลยุทธ์การเทรดอีกต่อไป แต่มันเป็นการเข้าเทรดตามอำเภอใจในจุดที่คุณต้องการเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณเลยหาเหตุผลหรือตรวจสอบข้อผิดพลาดย้อนหลังไม่ได้เลย ว่าคุณเข้าเทรดเพราะอะไร กำไรเพราะอะไร หรือแม้แต่ขาดทุน เพราะอะไร คำถามสำคัญที่ผมอยากจะถามคุณในวันนี้นั่นก็คือ คุณเป็นใครเป็นอะไรในตลาดนี้ คุณลองถามตัวเองก็ได้นะครับ ว่าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่มุ่งหวังการบริหารความเสี่ยงอย่างมีวินัย หรือเป็นนักลงทุนที่ถือกำไรในระยะยาว และหวังผลตอบแทนที่มั่นคง หรือคุณอาจจะเป็นนักเก็งกำไรที่แสวงหาโอกาสทำกำไรในจังหวะที่กราฟผันผวน คุณอาจจะตอบว่าผมคือเทรดเดอร์ แต่ในความเป็นจริง คุณต้องตรวจสอบพฤติกรรมตัวเอง ว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นอะไรในตลาดนี้ เพราะสิ่งที่คุณทำมันจะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะเป็นนักเสี่ยงโชค หรือที่แย่กว่านั้น คุณอาจจะเป็นนักพนันที่ใช้ความหวังมากกว่ากลยุทธ์ หวังว่ากราฟจะเป็นไปในทิศทางที่ตัวเองคาดการณ์แล้วออกออเดอร์ที่หนัก เพราะคิดว่าตัวเองรับความเสี่ยงไหว แต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้สูญเสียพอร์ตไป เท่าที่เราสูญเสียจริงๆ หลายท่านอาจจะใช้วิธีการเติมพอร์ตเล็กๆ เพื่อ all in หรือ over trade เพื่อให้ได้กำไรที่มหาศาล แต่สุดท้ายก็เสียพอร์ตนั้นไป และคุณก็ทำกระบวนการนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนติดเป็นนิสัย และมีบางครั้งที่คุณสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล ทำให้คุณเกิดความเชื่อและฝังใจว่าสิ่งนี้คือหนทางที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะที่แท้จริง แต่ยิ่งคุณเทรดมาก คุณกลับยิ่งสูญเสียมาก ยิ่งคุณทำแบบเดิมซ้ำๆ คุณก็ยิ่งมีความเครียดมาก และเกิดความระแวง สงสัย และไม่เข้าใจในบางครั้งที่คุณพอร์ตแตกติดกัน สาม สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นนักเสี่ยงโชค แทนที่จะเป็นเทรดเดอร์ ข้อที่หนึ่ง คุณไม่มีการวางแผนที่ชัดเจน ในทุกครั้งที่ปิดเปิดออเดอร์ คุณแค่รู้สึกว่ามันน่าจะขึ้น หรือมันน่าจะลง คุณไม่เคยบันทึกการเทรดย้อนหลัง ไม่เคยวิเคราะห์ข้อผิดพลาดของตัวเอง ว่าจุดเข้านี้เข้าเทรดเพราะอะไร กำไรเพราะอะไร ผิดพลาดเพราะอะไร ข้อที่สอง คุณใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ มากกว่าหลักเหตุและผล ไม่ว่าคุณจะ backtest ระบบมาเท่าไหร่ แต่เมื่อคุณเข้าสู่ตลาด และคุณทิ้งระบบที่ backtest ทั้งหมดเพื่อใช้อารมณ์ในการเทรด เวลากำไรคุณก็รีบปิดเพราะกลัวมันจะหายไป เวลาขาดทุน คุณก็สามารถทนมันได้อย่างยาวนาน นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการฝึกฝนสมองให้มีความอดทนในทิศทางที่ผิด และจิตใต้สำนึกก็จะจดจำ แล้วมันจะเอากลับมาให้คุณทำซ้ำในจังหวะที่คุณเทรดด้วยอารมณ์ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณจมอยู่ในวัฏจักรของการขาดทุน ข้อที่สาม คุณไม่เคยหยุดเพื่อที่จะเรียนรู้ความล้มเหลว ทุกครั้งที่คุณขาดทุน คุณจะโทษตลาด โทษข่าว โทษเจ้า โทษดวง โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ไม่เคยหันกลับมาดูว่าตัวเองผิดพลาดหรือทำนอกเงื่อนไขที่ตัวเองวางไว้ แต่คุณอาจจะบอกว่าทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งสามข้อไม่ตรงกับตัวคุณเลย คุณศึกษาเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง สิ่งที่คุณได้ผลลัพธ์ต้องแตกต่างออกมาอย่างแน่นอน และคุณสามารถเห็นมันได้อย่างชัดเจน แต่มันก็จะมีหลุมพรางของการเรียนรู้ที่คุณจำเป็นต้องระวังให้ดี คุณอาจจะคิดว่าการมีความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการเทรด คือคำตอบของความสำเร็จ แต่ความจริงคือความรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอ เพราะสุดท้ายคุณจะเลือกทำตามใจที่ตัวเองต้องการมากกว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง จริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราควรทำอะไร เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการเทรด แต่เหตุผลที่ไม่ทำก็เกิดจากอารมณ์และความต้องการที่มากจนเกินไป เช่น คุณเลือก overtrade เพราะหวังได้กำไรเร็วๆ แต่คุณก็ลืมคิดว่าการขาดทุนก็เร็วไม่ต่างกัน คุณเลือกที่จะไม่ตั้ง เอส แอล หรือ Stop Loss เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากเจอ คุณคิดว่าการเอาเงินน้อยไปหาเงินมากมีความเสี่ยงต่ำ แต่ในความเป็นจริง คุณกลับสะสมการขาดทุนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นว่าสุดท้ายคุณก็สูญเสียเงินทุนไปอย่างมหาศาล และมากกว่าที่คุณคิด คุณจะสามารถเชื่อมั่นตัวเองได้ยังไง ในเมื่อเส้นทางที่คุณเดิน คุณไม่เคยไปแม้แต่ครั้งเดียว แต่สิ่งที่คุณทำได้คือค่อยๆเรียนรู้ไปกับมันอย่างช้าๆ และไร้ซึ่งความเสี่ยง ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันก็เหมือนการที่คุณหัดขับรถใหม่ๆ คุณรู้โดยสัญชาตญาณว่าต้องเริ่มขับจากช้าๆ เพราะทุกขบวนการต้องใช้ความคิด ไม่ว่าจะเป็นการใส่เกียร์ เหยียบเบรก ตีไฟเลี้ยว หักพวงมาลัย เหยียบคันเร่ง เพราะถ้าคุณขับเร็วไป คุณก็เข้าใจถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น แต่เมื่อคุณทำซ้ำมันจนชำนาญ คุณก็ค่อยๆ เพิ่มความเร็วให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าทุกอย่างได้ถูก memory ไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีใครสักคนเริ่มหัดขับรถโดยที่ไม่เข้าใจถึงความเสี่ยง เขาเริ่มเหยียบคันเร่งแรงที่สุดเพื่อให้รถเคลื่อนที่เร็วที่สุด และเขาหวังว่าเขาจะเป็นนักขับมืออาชีพได้ไวที่สุด คำถามคือเขาต้องเสียรถไปกี่คัน หรือเขาต้องพบเจอกับอุบัติเหตุกี่ครั้ง กว่าเขาจะเรียนรู้ว่าความเร็วที่ควบคุมไม่ได้คือหายนะ คำถามที่สำคัญคือ คุณต้องการอะไรกันแน่ในตลาดนี้ คุณต้องการที่จะเทรดบ่อยๆ เพื่อตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ คุณต้องการโชว์จุดเข้าที่สวยงาม จุดเข้าปลายไส้ เพื่อให้คนมองว่าคุณเก่ง หรือคุณต้องการให้พอร์ตฟ้าตลอด เพื่อโชว์กำไร ให้คนคิดว่าคุณมีความรู้ที่เหนือกว่าคนอื่น หรือแท้ที่จริงแล้ว คุณต้องการแค่กำไรที่แท้จริงและยั่งยืน และอีกหนึ่งคำถามที่สำคัญ อยากให้คุณตอบคำถามนี้มากๆ คือถ้าคุณรู้อย่างชัดเจนว่าวันนี้กราฟจะไปในทิศทางไหน คุณจะทำอย่างไรกับมัน ถ้าคำตอบของคุณคือมีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้ง นั่นแสดงว่าคุณยังตัดสินด้วยอารมณ์ และยังหลงอยู่ในความโลภ แต่ถ้าคำตอบของคุณคือ เราไม่มีทางรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะเทรดตามเงื่อนไขของกราฟที่แสดงให้เห็นอยู่ณปัจจุบัน โดยออกออเดอร์ที่เน้นบริหารตามความเสี่ยง หรือ Money Management หากผิดทางก็ Stop Loss ตามแผน หากถูกทางก็ออกออเดอร์เพิ่ม แต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่สามารถควบคุมความเสี่ยงและยอมรับได้ และนี่คือคำตอบที่แสดงว่าคุณเริ่มมองเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของตลาด และยินดีด้วยครับ ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณกำลังจะเป็นเทรดเดอร์ตัวจริง ไม่ใช่นักพนัน ไม่ใช่ผู้ที่ไล่ตามอารมณ์ แต่เป็นผู้ที่อยู่กับปัจจุบัน และมุ่งมั่นเดินตามกลยุทธ์เพื่อผลลัพธ์ในระยะยาว คุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ เราจะมาไขความลับว่าทำไมตลาดนี้ถึงมีเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ คุณคิดว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในตลาดนี้เนี่ย เขามีวิธีคิดยังไง เขาลงมือทำอะไรที่ต่างจากคนอื่น ถึงสามารถทำกำไรและอยู่รอดในตลาดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดได้ ความคิดเห็นของคุณมีคุณค่ามากนะครับ เพราะนอกจากจะช่วยพัฒนามุมมองของตัวคุณเองแล้ว ผมจะนำความคิดเห็นเหล่านี้มาจัดเรียงและวิเคราะห์ในคลิปถัดไป เพื่อแบ่งปันมุมมองที่ลึกซึ้งและมีประโยชน์ต่อทุกคน อย่าลืมนะครับ ความคิดเห็นดีๆ ที่คุณแชร์ในวันนี้อาจเปลี่ยนมุมมองและสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับใครหลายคนในอนาคต รวมถึงตัวคุณเองด้วย ขอบคุณที่กดติดตาม และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดเข้าที่ผม take action พร้อมอัปเดตโซนเทรดสั้นในทุกวัน ฟันกำไรด้วยเทคนิคที่เรียบง่าย มือใหม่ก็สามารถเข้าใจได้ เปลี่ยนชีวิตการเทรดของคุณให้เรียบง่าย ได้ด้วยการเป็นสมาชิก Kc Forex Trading นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ